มาพูดจะตัวคนไหนใจตัวหลอกตัวไม่หนีตัวไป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 
เดี๋ยว
หยุดนะไอ้ชน มึงเป็นน้องเขยกูบังอาจมาด่าน้องกู ทั้งที่น้องกูน่ะอยู่เฉยๆดูสิน้องกูน่ะหน้าซีดหมดแล้วเป็นไงบ้างล่ะโทเมยปล่อยให้เขาด่าอยู่คนเดียวนะน้องนะ เราเป็นกุลสตรีเราต้องนั่งอยู่เฉยๆนะน้องนะ
เนี่ยมันหูหนวกหรือตาฟางวะเนี่ยสองตัน
ว้าย
สันตอง
นี่มัน
โอ้ขายได้หม้อเป็นหมื่นว่า2 ตันเว้ยกิโล3 บาทกว่า
เขาไม่ง้อก็ได้ดอกอุ้ย
ไม่ใช่หัวมันเว้ย
สัน
เนี่ย
นาง
ตอง
ไม่ต้องมาเรียก อย่ามาเข้าใกล้ฉันไปเด็ดขาดเลย
มีแต่คนว่าแต่เขาน่ะ
เขาก็ว่าสิว่าคุณอะไรมากรัก หลายเมียโดยเฉพาะมีลูกมีเมียอยู่แล้วไปพาสันตองเข้าบ้านแบบเนี้ยมันหมายความว่ายังไงรู้ที่ไหนก็อายถึงหน้ารู้ไหมสันตองเป็นลูกมีพ่อมีแม่มีหน้ามีตาจู่ๆคุณอะ
เฮ้ยหยุดมึงอย่าด่าน้องเขยกูนะ น้องเขยกูยืนอยู่เฉยๆน่ะเห็นไหมงอนนาจืดคิ้วแดงหมดน่ะ อย่านะนี่น้องเขยกูนะ
ใครด่าใครวะ
น้องน้อง
ใช่
สันตอง
เดี๋ยวเถอะ ฟันแตกหน้าเลย อย่ามาสะกิดเอ๊ะ
ทำไมจิ้มไม่ได้กลัวรั่วหรือไง
ไอ้พระเอกนี่ปากคอล้อร้ายกัดทั้งคืนเลยวะ
ล้อเล่น
หาว่าเองเป็นมดแดงไฟกัดทั้งคืน
ผม
จิ้มกับปันเองเป็น
แม่มึงก็ได้ดีกันเนาะ
อะไรนะ ไปมีเมียน้อยมันด่าฉันอย่างนั้นเหรอแม่ทัพสาย
เอาอีกเลย
เอา
ชนคนเจ้าชู้คนไหนใจไม่เชื่อเลยว่าคุณจะเป็นไปได้ถึงขนาดนี้น้องบอกรักเมียแล้วไม่ด่าพี่ด่าพี่อย่าง
เอาอีกเลย เอาอีกเลย
โอ้ยโอ้ย
คนได้ยังไง
โอ้ยกูบอกหลายทีว่าจะด่าน้องกู เห็นไหมน้องกูน่ะนาซีดวะเนี่ย
โอ้ย
น้องน้องก็ไม่สบายน้อง
ปัญญาอ่อนหรือเปล่าวะเนี่ย
เป็นผู้ชายมาด่าผู้หญิงได้ไงสันดาน
โอ้
น้องน้อง
แม่
ลาออกแล้ว
โอ้ยผีตะเหลวเอ้ย
กูเล่นกับลิเกไปในโรงมีคนปัญญาอ่อนตั้งว่าคนหนึ่ง
สันตอง
ไม่ต้องมาเรียก
เขาไม่ได้เจ้าชู้นะ
บอกแล้วไง แม่ทัพราชน ตัดสินไปเลยนะตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปเราขาดจากการเป็นผัวเป็นเมียกัน
โอ้แรงนะเนี่ย
เพราะผู้ชายอย่างคุณเนี่ยนะไม่รู้จักพอคนไหนอยู่เอาเป็นลูกเป็นผัวก็มีแต่จะช้ำน้ำตาเช็ดหัวเข่าเพราะฉะนั้นแล้วยังไม่เสียมากมายต่างว่าให้อะไรกินไปเพราะฉะนั้นแล้วฉันกับคุณขาดกันนับตั้งแต่นี้เป็นต้นไป
นาง มาแบ่งให้พี่กินสัก2 ทีนึงเถอะ
อะไรพูดดีๆนะ
เอาต่างว่าแบ่งให้อะไรมันกินไปต่างว่าแบ่งให้สัก2 ทีไป
ถ้ามึงเป็นเทวดาน่ะได้ บังเอิญมึงเป็นหมา
นาง ใจเย็นๆเด้อน้องเด้
สันตองสายชนไม่ได้เจ้าชู้นะ
ไม่ต้องมาพูดเลยไม่ต้องมาพูดเลยหยุด
ไม่ได้เจ้าชู้จริงๆ
ทำไมไม่เจ้าชู้แล้วทำไมทำแบบนี้
เนื้อคู่มันเยอะเฉย
โอ๊ยเข้าข้างตัวเองอยู่เรื่อยเลย นี่สายชน เราขาดจากการเป็นผัวเป็นเมียกันเพราะฉะนั้นแล้วฉันไม่เอาหรอกคนอย่างคุณ ไม่ในโลกนี้มีผู้ชายคุณคนเดียวจ้างให้อีสันตองคนนี้ก็ไม่ขอมีผัว
เอา
ถ้าว่าอยากนักหนักหนาจะไปโดดน้ำปลาซิวมาสอนเล่นดีกว่า
โอ้ยอย่านะสันตอง
เสียดายของฉันสิ
ปลามันจะตาย
โอ๊ย
น้ำเน่าเสียอีกต่างหาก
อะไรวะ
กูไม่กล้ากินน้ำห่วยบ้านสำโรงแล้วน้ำเค็มหมดเลย
นันทม
กูยังไม่ได้โดดเลย
แม่มึงก็ได้เว้ยเฮ้ย
อีกแล้วอีกแล้วอีกแล้วบอกว่าอย่าเรียกแม่มึงแม่มึงน่ะแม่มึงอยู่นั่นแหละไปเลยให้แกให้ไกลๆแล้วไม่ต้องมาดีกันเลยแต่เนี้ต่อไปเจ็บและจำใจยังไม่ถึงที่สุดต่อไปนี้จะอยู่กับลูกแล้ว
ชมเอ้ย ทำไมให้เขาด่าอีกแล้ว
โอ้ย
ไอ้นี่หูเป็นอัมพาตหรือไงวะ
ใครด่าใครด่า
กูเห็นรู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่องได้ยังไง
กูนั่งอยู่เฉยๆกูเห็นรู้เรื่อง
ใครก็ได้เอากระดาษ ชำระมันหยิบ
จะบ้ากู